วัยรุ่นสร้างตัว ตอนจระเข้ พื้นที่ป่าของที่นี่ส่วนใหญ่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของจระเข้ที่ดุร้ายที่สุดในแถบเอเชีย เพราะฉะนั้นขอให้ระวังตัวด้วยนะครับ พูดแบบนี้ผมชักเริ่มจะกลัวแล้วสิ แบบนี้เราจะไม่เป็นอันตรายเหรอครับ แน่นอนว่าถ้ามากับผมสบายใจหายห่วงครับ ผมรู้นิสัยใจคอของจระเข้แถวนี้เป็นอย่างดี ข้ามลำธารข้างหน้าไปก็ถึงจุดหมายของเราแล้วล่ะครับ ลำธารแถวนี้มักจะมีโขดหินให้เราเหยียบข้ามไป แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นจระเข้ที่ดักซุ่มเหยื่ออยู่ แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ไงครับ ว่าอันไหนโขดหิน อันไหนจระเข้ ง่ายมากเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้า ยิ้ม ยิ้ม